สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ หายหน้าหายตาไปหลายวันครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้นายก้อมีเมนูมานำเสนอนะครับนี่เลยครับวัตถุดิบของนายก้อครับผม มีพวงไข่เครื่องในนะครับแล้วก็ สะโพกครับผม วันนี้นายก็จะพาทุกท่านมาทำเมนูคั่วไก่ใส่ใบยี่หร่านะครับ น้ำขลุกขลิกนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับ นายก็ใช้เป็นสะโพกสองสะโพกนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็สับเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็จะมีเครื่องในพวงไข่ ไส้นะก็หั่นชิ้นเรียบร้อยครับผม ส่วนผักที่เราจะใส่ก็จะมีนี่เลยครับ ใบยี่หร่าครับเผ็ดร้อนแน่นอนครับผม เพิ่มความหอมด้วยกะเพราแดงครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งใบมะกรูดนะครับ ส่วนเครื่องแกงที่เราจะโขลกวันนี้ก็จะมีนี่เลยครับ พริกจินดาแดงกระเทียมหอมแดง ข่าตะไคร้ ส่วนพริกกะเหรี่ยงเราจะไว้ลอยนะครับผม ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับนายก็ จะปรุงรสในหม้อเลยนะครับ เริ่มจากไก่เลยนะครับที่เราหั่นพักไว้เมื่อกี้นะครับผม ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกพักไว้เมื่อกี้ครับ นายก็จะปรุงรสเลยนะครับ ผงปรุงรสครับ ผงวิเศษครับ ซีอิ๊วขาว เราสามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวตอนเขาสุกเดี๋ยวเราค่อยชิมรสอีกทีนะครับผม แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่ใบมะกรูดไปด้วยครับ เพิ่มความหอมครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มเข้าไปอีกทีตอน ใกล้จะ วางหม้อนะครับ แล้วก็ พริกกะเหรี่ยงครับ เพิ่มน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยครับ น้ำล้างครกของเรานี่เองครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ระวังไข่แตกด้วยนะครับ ค่อยๆคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ตั้งเตากันเลยครับท่านครับ วันนี้นายก็ใช้เป็นเตาถ่านนะครับ ตอนนี้ถ่านก็เริ่มร้อนละ เดี๋ยวเราวางหม้อได้เลยครับ ปิดฝาไปเลยครับ ครับ หลังจากนั้นก็ ต้มทิ้งไว้บนเตา สามสิบนาทีครับ น่าจะสุกแล้วครับ ก่อนที่เราจะใส่ผักนะครับ ชิมรสชาติดูก่อนนะครับผม ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับ ใส่ใบยี่หร่าลงไปครับ กะเพราแดง ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ ใบมะกรูดครับผม เดี๋ยวรอให้ผักเปื่อยอีกรอบนึงครับ ผักเปื่อยดีแล้วพร้อมเสิร์ฟครับผม ครับก็เสร็จที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนู คั่วไก่ใส่ใบยี่หร่านะครับผม นายก็ขออนุญาตเทเลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับเมนูนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ